ผม สวัสดีเช้า สายๆครับ เราก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับถึงซ่าตู้ซิ่งชลบุรี ลูกค้ามาใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับผม คันนี้น่าจะ 6 ชิ้น ราคาผมไม่บอกนะว่าเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ งาน ซีลซิลิโคน มีตะแกรงหน้าไปให้กับ ติดติ๊กเกอร์ไปให้นะครับผม คอนเซปต์เราก็ยังเหมือนเดิมครับทุกอย่างนะครับตรงศูนย์ทุกอย่าง ร่องตรงศูนย์ทุกอย่างนะครับ สเกิร์ตข้าง กันชนท้ายครับ หมุดก็หมุด มาจากโรงงานเดิมๆนะ ร่องก็เท่ากับกันชนท้ายเดิมนั่นแหละ เมื่อวานได้ลงคลิปไปนะครับว่า เขาจัดโปรเอาใจสายเหนือเขาจะออกเดินทางวันที่ 28 โปรโมชั่นอะไรก็เข้าไปดูได้นะที่ผมลงไว้เมื่อวาน ก็อย่างที่บอกเมื่อวานว่ามีเจ้าของนี่ครับวันนี้ลูกค้าเขามาใส่แล้วนะครับ สีบอลนะครับ ระบบไฟ ใช้ได้3 สเต็ป ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรก ชิ้นที่6อยู่ข้างบนหลังคา มีเหรอ นี่ครับหมุดเหมือนเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร ส่วน เนี่ย ตรงเนี้ย จะตัดทิ้งก็ได้ ไม่ยิงน็อตก็ได้แล้วแต่คนชอบ ติ๊กเกอร์ทางร้านครับผม ซิลิโคนจริงๆไม่ซีลก็ได้ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะบางคนชอบซีลบางคนไม่ชอบซีล สเกิร์ตหน้ายิงน็อตให้2ตัวข้างละ2ตัวนะ นี่ที่บอกตะแกรง ครับผมซีลซิลิโคนครับ ชิ้นงานทุกชิ้นนะครับผมเรา ติดติ๊กเกอร์ให้นะครับผมยกเว้นแก๊ปหลังบนหลังคานะครับที่เราไม่ติดให้ ลูกค้าเขามีธุระไปต่อนะครับเดี๋ยวเขาจะไปต่อ ธุระเขาอยู่ที่บ้านบึงนะครับผมก็เดี๋ยวปล่อยให้ลูกค้าเดินทางได้นะครับ ก็คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับมีประโยชน์ก็สนใจอยากได้ที่แบบนี้เข้ามาเลยครับหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีครับผมขอบคุณครับ